รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ปี 2559 จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน และวันนี้นะคะ เราพบกันเช่นเคยค่ะ ทุกวันอาทิตย์ 10:30 น.นะคะ ปกติเนี่ยคุณผู้ชมน้องเจมเนี่ยมาเป็นพิธีกรรับเชิญให้กับเราเนี่ยหลายเทปด้วยกัน แต่ว่ายังไม่เคยไปบ้านเจมเลย สัปดาห์นี้เขาบอกว่าจะพาไปที่บ้านเจมค่ะ คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยดีกว่า จะนั่งรออยู่แถวนั้นนะ น้องเจมสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่ทิพย์สวัสดีครับเย้
โอ้โห เป็นไงบ้างเจม
โอ้สบายดี
วันนี้อยู่กันครบเลยไหม
ครบ ก็ครบนะ
พร้อมนะเจม
พร้อมสิพี่พร้อมแล้วอ่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นพร้อม
สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน <laughs> อ้าวทำไมพี่ไม่ทำรายการพี่เนี่ย
อ้าว แล้วเจมทำอะไร พี่เปิดรายการไปแล้ว นี่ทำอะไรทำซ้ำ
ก็พี่บอกว่าผมพร้อมไหมผมก็เปิดรายการกับคุณผู้ชมไง
เรียนแบบ ใช่ก็พร้อมเพราะว่าวันนี้มาบ้านเจมไง
บ้านผมเหรอ
ก็บ้านเจมไงอ้าวก็ทีมงานบอกว่ามาบ้านเจม
ไม่ได้มาบ้านผม
อ่ะ
เจมไหน
เขาบอกเจมจริงๆ
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่เจมนี้
อ้าวอะไรยังไงหรือว่าเป็นพี่เจมนี่ป่ะตัดให้ขาดเลยจับจับจับอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้ยนี่มันเจมข้าวมันไก่ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ เจมจิ มาบ้านเจมจิเหรอวันเนี้ย
เจมจิบ้านหลังนี้เขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะพี่
อ้าวเหรอเอ๊ะงั้น เจมมา เจมมาใช่ไหม
นี่ไงเจมาแล้วไงเนี่ยเจมาแล้ว
ใช่เนี่ยเจมเนี้ยมาแล้วแต่เจ้าของบ้านอุ๊ยยังไงดีอะ
เจมาแล้ว เจเหมือนกันเหรออยากรู้ใช่ไหม
ทำไง
พี่ลองตะโกนถามเขาดีกว่าครับ
คุณเจม เจมไหนอะ
เสียงดัง
คุณเจ
อุ้ย
อุ้ย
ใครมาตะโกน
ว้ายอะไรอะอุ้ยเดี๋ยว
อุ๊ย โอ๊ยสวัสดีค่ะ
อุ้ย สวั
สวัสดีค่ะ
สดี อุ้ยคนเนี้ยเหมือนฝาแฝดฉันชื่อคล้ายกัน
ค่ะ
คุณรัศมีแข
รัศมีแขค่ะอย่าไปเรียกเจฟอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ได้พูดอะไรไปใช่ไหมเพราะไม่อยากให้คุณผู้ชมรู้ชื่อจริง
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ก็บอกว่าเลขบ้านเจมบ้านเจมไม่รู้บ้านเจมไหนอ่ะ
กำลังมาหาคุณเจมสรุปว่า
ใครเจม
คุณเจมนี่เป็นแฟนของคุณรัศมีแขเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
คุณเจมคือ
คือชื่อเก่า ชื่อแบบว่าตอนอยู่ต่างประเทศ
คุณชื่อ
แต่ก่อน
นี่ชื่อเจม
James
ชื่อเจมส์มาอยู่
เจม
เมืองไทยก็กลายเป็น
James for James for Galen
รัศมีแขเหรอคะ
ใช่เพราะว่ามันมีเรื่องก็คือมาทำพาสปอร์ตไทยแล้วขอเปลี่ยนไปชื่อเจมส์เปลี่ยนไม่ได้
หรออุ้ยท่าทางจะเรื่องยาว
ก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นรัศมีแข
ขอนั่งคุยได้ไหมคะอันนี้นั่งได้เนาะ
เหรอคะ โอ้นั่ง
เชิญเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะแดดร้อนมากดำไปหมดเลยอะ
ครับ
ประทับใจจังเลยอะใส่ชุดกีฬาแต่ว่ารองเท้าขนฟู
น่ารักเก๋ๆ
นึกว่าออกมาจากต้นไม้เขียวพอกันเลย
ว้า สรุปว่ารัศมีแขที่หลายคนรู้จักหรือแบบ enjoy
ค่ะ
Enjoy
ก็คือเจมนั่นเอง
ก็คือเจมส์นั่นเอง
เอาแล้วรัศมีแขที่ชื่อคุณ
เป็นชื่อของแม่บุญธรรมเพราะว่ามาเมืองไทย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ชื่อของแม่บุญธรรมเป็นชื่อของภาพยนตร์ที่แม่แหม่มเล่นเป็นภาพยนตร์เรื่องรัศมีแขเล่นกับอาสรพงษ์ตอนสมัยแม่สาวๆก็ไม่ได้โมกับแม่เป็นนางเอก
อืม
ก็เลยเอาชื่อแม่มาเป็นชื่อของเราเหมือนฝรั่งเลยไง
ใช่ชื่อละครที่แม่เล่น
อ๋
ชื่อละครที่แม่เล่น
ชื่ออะไร
อชอบเวลาพูด
อะไรอย่างเงี้
ภาพยนตร์
แล้วแบบเหมือนผมยาวนะแบบ
ย สะบัด
สะบัด
สะบัดได้ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยร้อนอากาศร้อน
นะ
เก๋
ก็คือตอนนี้ทุกคนที่รู้จักคุณเนี่ยก็
ๆง่ะ
รู้จักในนามของรัศมีแข
รัศมีแขเพราะว่าชื่อเนี้ยพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็ไปสมัครงานที่ตึกแกรมมี่ที่เดินเข้าไปแล้วก็ได้เล่นละครแล้วก็ใช้รัศมีแขไปแล้วแล้วพอสุดท้ายเนี่ยก็ใช้ชื่อนี้ไม่ได้อีก
ครับ ทำไม
ชื่อไม่ตรงกับพาสปอร์ตขอวีซ่าอยู่ไม่ได้
อ๋อเหรอ
ก็เลยต้องทำทุกอย่างซึ่งให้ชื่อมันตรงกันคือภาษาอังกฤษตรงกัน
ครับ
ก็ ชื่อแจม
ชื่ออะไรนะ
นายแจม
แจม
นายแจม
แจม
ในบัตรประชาชนคือนาย
เดี๋ยวนะ
นายแจม
แจม
รู้จักกันมาเป็นปีเพิ่งรู้ว่าเขาคือนายแจม
พอนะ
แจม
เอาทีไว้แค่นี้นะ
ว้ายนายแจม
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพี่เจเอาไว้แค่นี้เอาไว้แค่นี้
จากเจมส์เป็นรัศมีแข สูงสุดคือสุสามันกลับมาแจม
ใช่แล้วกลายเป็นนายแจม
แจม
นามสกุลค่ะ
ฟ้าเกื้อล้นฟ้าเกื้อล้นนี่ก็มาจาก
นาย
for g i l e n
ฟากลุน
ก็สะกดตรงตัวเป็นฟ้าเกื้อล้น
ตอนเกิดมาเลยเนี่ยคือเจมส์ฟาก ลุน
for g i l e n ไง
แล้วพออยู่ไปอยู่มาเป็น
แจ่มฟ้าเกื้อล้น
เกื้อล้น
<laughs>
เท่
เออมีเรื่องราวมีเรื่องราว
ชีวิตคุณพลิกผันดีว่ะ
ชื่อเจมส์ฟาเกอร์เนี่ย
Forget
ต้องเป็นแบบครึ่งลูกแน่นอน
ลูกครึ่ง
อ๋อลูกครึ่งแน่นอน
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ครึ่งลูกเนี่ยโอ้โหตอนที่เราเล่นฟุตบอลกันบ้าเหรอ
ไม่
บ้าง
อ่ะ
ก็ดูจากรูปลักษณ์แล้วก็คือเป็นลูกครึ่งเนี่ยคุณแม่เป็นไทยส่วนคุณพ่อเป็นเกาหลี
ลูกครึ่ง เกาหล
อ๋อ
เกาหลี
ีครับ
มีหน้าดูเกาหลีเลยเนาะ
น่าจะเป็นเกาหลีโซนที่แบบอยู่ใกล้ภูเขาไฟ
ไม่ใช่เป็นอเมริกัน
อเมริกัน
อเมริกันใช่แต่ว่าไปโตอยู่ที่สวีเดน
โอ้ชีวิตคุณนี่แบบว่ามีหลายๆอย่างเข้ามาผสมกัน
ใช่ค่ะ
มีพี่น้องไหม
มีพี่สาวแต่ว่าแม่เดียวกันเฉยๆแต่ส่วนคุณพ่อนั้นเป็นสวิส
อ๋อ
เดี๋ยวจะเรียกอะไรเดี๋ยวแจ่มดีกว่าใช่ไหมน่ารัก
เรียกแจม
แจม
แจ่มอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ก็อยู่เมืองไทยมา2 ปีแล้วค่ะ31 สิงหาคมนี้ก็เต็ม2 ปีแล้ว
แต่แจ่มพูดไทยชัดมากเลยนะ
แจม2 ปี
พูดชัดเพิ่งมาชัดได้ช่วงหลังๆเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปแรกๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทยเราจะอยู่แต่กับพวก
เออ
blondie เพื่อนของเราจะเป็นแบบ Swedish เลือดแท้100%ทุกคนเป็นผมเป็น
เออ
blondie มีเราเนี่ยแหละเป็นเลือดอะไรก็ไม่รู้ที่ไปอยู่กับเขา
แล้วเวลาอยู่นี่คือพูดสวีดิชมาหรือว่าอะไร
ใช่
พูดได้กี่ภาษาคะ
ก็ไทย Swedish แล้วก็ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้ว
ไฮโซ อ่ะ
เนาะ
เนอะ คือเป็นคนที่มากด้วยภาษาแล้วภาษาไทยจริงๆแต่ก่อนพูดไม่ชัดไม่ได้เลย
ก็คือมันจะมีพังอยู่พักหนึ่งเพราะว่าเราไปตั้งแต่10 ขวบใช่ป่ะแล้วพอไปที่นู่นเนี่ยมันก็ถูกจำกัดให้เรียนภาษา
ครับ
Swedish อย่างเดียวเลยปีหนึ่งภาษาไทยมันก็ได้เรียนปอๆไปอาทิตย์ละ2 วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนพักหลังพอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราก็มีเพื่อนสนิทเราที่เป็นคนไทยที่เกิดอยู่ที่นู่นเลยนะ
ครับ
ที่เกิดอยู่ที่นู่นแล้วไปอยู่กับครอบครัวเขาก็มีเรื่องราวให้ไปอยู่กับครอบครัวเขาแล้วก็เปิดร้านขายผักร้านแรกๆเลยในสต็อกโฮล์มเป็นร้านแบบร้านไทยร้านแรกเราก็ได้ใช้ภาษาไทยเริ่มขึ้น
อืม อ๋อแต่ก็คือใช้บ้างไม่ได้แบบว่าเต็ม 100% อะไร
ใช่ ใช่แต่พอพักหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มใช้หมดพอจบ high school ก็สมัครงานบริษัทเครื่องสำอางแล้วก็บินมาทำงานเมืองไทย
นะ
อืม
เงี้ยก็ได้เริ่มใช้ภาษาไทยละแล้วก็ทำ travel agency อย่างเงี้ยเราก็จะมีลูกค้าคนไทยแล้วก็เริ่มได้ใช้ภาษาไทยแล้ว
เห็นบอกว่าอย่างตอนอยู่ที่สวีเดนเวลามีทัวร์คนไทยไปก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบว่ามัคคุเท
ใช่ก็จะมีแต่ก็ไม่ใช่ทุกทัวร์นะคะก็ต้องทัวร์ที่แบบพิเศษจริงๆเท่านั้น
ศก์
นี่เก่งการจิกหน้ามากเก่งการจิกหน้ามากเลย
เออ นะ
ก็รับบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่งานส่วนมากที่จะได้เนี่ยก็คือเป็นงานเป็นพิธีกรให้กับสถานทูต
โอ
สถานทูตจ้างอะไรอย่างเงี้ย
้ คือถ้าเกิดคนไทยมาสถานทูตไทยก็จะติดต่อว่าเอ้ยจะต้องเป็นแจ่มเลยเป็นแขเลย
ใช่ก็บอกดีนี่
แล้วที่นู่นเขาจะเรียกชื่อว่าอะไรอ่ะ
เจมส์
เจมส์
โอ้ยต้องน้องเจมส์เนี่ย
เจมส์
จึ๊กเจมมี่มาแบบเจมมี่อะไรเงี้ยเจมส์ก็จะเป็น
คนเนี้ย เรียกเจมส์เฉยๆเจมส์ก็เรียกง่ายๆ
เจมส์
อันรู้กัน
อีเจมส์เนี่ยแหละค่ะอีเจมส์เนี่ยแหละตลกตลกเลยถ้าอยากได้อีนี่ต้องเอาอีนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เจมอยู่ที่เมืองนอกมาทั้งหมดกี่ปีคะ
19 ปี
19 ปี
19 ปี
แล้วอยู่ดีๆจะกลับมาเมืองไทยแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบโดนจิตโดนใจแน่นอนเรื่องคงจะต้องยาวขออนุญาตเข้าไปคุยในบ้านได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เห็นบอกว่าบ้านอาร์ตมาก
โอ้ยต้องเรื่องอ่านนี้ต้องยกให้แม่แหม่มกับพี่หมูเลย
อ
ใช่ไหมคือเหมือนื
สองคนนี้ที่สุด
ม
บ้านนี่เหมือนแบบเหมือนรีสอร์ทอะเหมือนบูติกเหมือนแบบเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยน่า
เลย ใช่
อุ้ยพูดงี้
ใช่
รัก
เข้าไปเหอะเข้าไปเหอะเข้าไป
บ้าน
เป็น
เหอะอยาก
เนี่ยเหมือน
ชอบนี้
ดู
บ้านเหมือนรีสอร์ทแต่ห้องนอนเราเหมือน
เจม
ครับ
เนี้ยเข้าทางนี้เจมเนี้ยเข้าทางนี้
อ๋อปีนเข้าไปเลย
ได้เหรอไปได้เหรอ
ทำที่เดนมาร์กบ้างที่นอร์เวย์แล้วมาก็คือด้วยหน้าตารูปร่างของเราเนี่ยก็คือเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากไปสาวเชียร์เบียร์
ครับ
ฮะ
ใช่ปะ
ฮะ